กลับบ่ได้วะหรอก มันเปิดกำลังแต่งตัวค่ะบรรยากาศ อยู่รถค่ะ
เฮ้ยก้อยเชลนี
งานอะไรยิงไง
ไป ให้เรายิงฝ่าไป
งานอะไรยิงไง มาให้เรายิงไง หืม มันยิงฝ่าวะ
ฮะ
มันยิงฝ่าหัวหมอ
ไป จะห้อง
อืม
งานเห็น
เห็นสวนเราจะได้เนาะมันยางลงไปหมด
เห็นอยู่ห่างงานนี่
ไปทายเลยไปทายยิงฝ่าดิ มึงไปทายยิงฝ่าน่ะ
รถไฟยังไม่เห็น
ยิงฝ่าไปทายยิงไงน่ะ ยิงไงไปทายยิงฝ่าสิ กับบริษัท งูหมอ บรรยากาศราคาสามคืนอยู่ข้างรถนะคะ จะไปด้วย
ไปนั่งนั่งหรอกเปไปได้บ่ากัน หายากแล้ว
หันไปหาคน ยิงไหนเนี่ย ว่ายิงไหนเมาใส่ยิงไหน เราเด็ โอ้ยจากกับว่าสื่อทางสื่อทาง
ทั้งข้างไหนทั้ง
อืม
ทั้งข้างไหนทั้งหัวทั้งหาง
รับหน้ากับหลังมาจบไปจ่ายนะ ราคาบรรยากาศ พักนี้รถค่ะสามหมื่นสามคืนแล้วค่ะ ราคามังอาบน้ำค่ะ ยี่สิบสองกับยี่สิบสี่กับพักก็นี่แหละค่ะพักเครื่องรถค่ะเป็นคิวหมองอาศัยค่ะ ราคาบังอาบน้ำนะคะ หางเสียงอะไรไปเต้นยังติดมานี่
ไม่ได้เต้นจ้าที่ยี่ห้า
นี่มหาวิทยาลัยยกเลิกสิ วางไหลมาเท่าไหร่อนุมัติเนาะ
ที่ ตามนั่นแหละตาม
จ็อกกี้เนาะใช้มาแล้ว
จักกี้นอนนี่เราจักกี้
อืมไปไสมาหญิงกาย
ไปของหวาน มีของหวานกับแจ่วไปนั่นไปซื้อกาแฟมาไป
กาแฟไหนทันโลขอซื้ออยู่ว่าที่เราไปซื้อกาแฟไปว่าสิขอ
โอ๊ยปอบ
อืม
ไม่เขาบ่ซื้อให้มันก็ต่อนะเขาบ่ซื้อมาใส่หลายไหมเขาซื้อมาเท่าละสั้นหนึ่งแต่บอกนายก็ข่อย
อืม
มาแล้วมันก็กินน้ำข่อยซุมื้อ
มันก็สิขอแล้ว
ก็สร้างแล้วเขาซื้อบ่ซื้อมาเที่ยวนะ ใช่กำลังสวนมุมแม่ภาพเขากำลังกินข้าวก็ต้องไปให้เนี่ยแม่ภาพบอกเอ้ย
ผู้ใด ไม่พากับไผ
แม่ภาพเราน้อยไม่ยอมกินข้าวสันก็ได้เข้าทางสวนมุม
กับผู้ใดแหน่หือ
เจ้าจอยวิดีโอเดิม
อืม นำหาอันยาว่างนั่นหญิงกายอะ นั่นสองเม็ดนั่นกินโลดกินข้าวแล้วก็กินเลย
โอ้เออ ไม่ใช่จะไปใส่
เอาไว้นำผิงฟ้านั่นล่ะ
มีฟ้ามันสิไปอีกไม่ได้ตบหัวมัน
ไปไหมถ้ามีคนแล้วเร็ว ลองส่องเบิ่งหม้องอาบน้ำค่ะ หญิงกายกำลังส่องเบิ่งหม้องอาบน้ำ
หลายอยู่บางคนหลายเขาก็จะถนัดอาบเขาไม่ได้อาบ
อืม ไปเถอะ
ให้เอาถังออกไปอีก
ต้นหลายมันถนัดเก่า
ไม่น่าจะไปอีก <laughs> สองถุง
อืม
อาบติ
อาบตัวมีคนเขาก็อาบแล้วนะ มันมีคนก็สนุกอาบตัวเนาะ
คนหลายเขาไม่อยาก
นี่เป็นตัวมาจ่ายไหม พวกเรานี่ลงมาปูนอนเนี่ยเขาว่าเก็บ
ต้นไปกิน
คานี่
เพราะฉะนั้นบ่ผู้เดียวมานอนอยู่เลยแต่ว่าเห็นพญาเจ้าเกิดได้นอน
แม่
เพิ่นเอามานอนไงนะ เออเพราะฉะนั้นเราเอามานอนมันเกิดไปนอน พอดมพอดม ไปนอนต่อเลย
เลยมาเก็บให้บ้าง งั้นมาโจยมาจ่ายนะ
มันคือหยังเลยแต่ว่าสิถามเจ้าเจ้าเป็นหยังไปไปเจ้าไปตลาดไปบ่
แต่พอพูดเดี๋ยวเขาไปอาบน้ำ
อืมค่ะหม่องอยู่อาศัยค่ะ ได้เป็นคืนที่สองแล้วค่ะ ยุงหลายหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปกับนายไปเหรอ หืม ไปไปกับนายเหรอ ไปไปกับนายเหรอ มาไป <laughs> เบิ่นข่อยเนาะ เออข่อยก็นอนเล่นจ้ะ
ยังเกี่ยวกันไล่ไล่วะเนี่ย
อืม
คือเบิ่นเจ้ก่อนมา
อืม งั้นข่อยก็อาบน้ำจ้ะ มาค่าหม่องอยู่ค่ะ ลักไปซะบ่ถึงอ่ะ หืม ลักไปซะบ่ถึงอ่ะ ลักไปซะบ่ถึง
<laughs>
หืม
เอาเป็นอย่างเดียว
ง่ายน่ะคือบ่เอิ้น
ไปอย่างเดียวเดี๋ยวจะไปหัวใจแล้วนะยังไปทัวร์ชีพนะ
อืม
ต้องจุดหมายนะ
งานแบบคนบ้า
อืม น้ำมาละ
หาที่นอนแล้วนี่ ป้าอาบเด้อ ป้าอาบเด้อมันช้ามันมีคนเนาะ
เกียร์ไหม
มันแก่น้ำโล
ไอ้เหี้ย
ก็ไปซื้อน้ำเบิดสองร้อยเว้น
ตัวอย่างนั้น
ซื้อโคกซื้อหยังมากินใส่โคกนี่
ช่วยซื้อ
ตั้งโล
ช่วยซื้อ
พอได้ละ แล้วก็ตีขามไปลุย
เออ
ซื้อน้ำก็ซื้อมาใส่เบิดแล้วน้ำแข็งหามลุย
คือไปลุยวะ คือผ้าด่างเท่สิ เขาอยู่เขาแล้วไปยังกินวะ
แข็งนอ
เออผักยก
อาบน้ำไปยังติบ้านคือบ่อาบ
ทางน้ำไปสิ
ฮะ
ทางน้ำ
คุณเหลผมก็บ่ไปเอา แม่เขาเอาไปเบิดแล้วบ่
อยู่นี่ไปใส่
อยู่นี่ถังหนึ่งเอามาแล้ว
อยู่ใส่
อยู่ไสอยู่ไสบัด
พ่อไหน
คือว่ามาแล้วอยู่ไส มาแล้วพ่อแง่นะจะถือมาไหมพ่อแง่
ไปไหนลักไปบัด
พ่อแง่ อู้เตอร์แบกแม่ไม่ต้องไปไหน หายบางเรื่องไม่ต้องไป
ถามมาหา มาหาถังน้ำเด้
เจ้าไปถาม
พี่พี่พี่อยู่หม่องรถมีบ่ไหน
ผู้ได้ลอยไป
สังกะสีเอาไปสังกะสีแล้วไปเอามาอีก
แล้วไปไปลอยเอามาหลดไปเปลี่ยนเอาทำเปลี่ยนเอา
ไปเปลี่ยน
เขาบอกว่าทำเปลี่ยนเอาเอามาตุนไว้รอด
เดี๋ยวมันสิเบิดก่อนไป
งานมืออื่นก็กินนี่คือว่ามาตุนไว้รอด ฝากเขาฝากเขาเปลี่ยนเปลี่ยนกรอบกรอบเนี่ย เขาไม่ตุนไว้กิน ดูอีกเลย
นี่แหละค่ะสามสี่พักผ่อนแต่ว่าคันสามมื้อสามคืนก็มีแต่ยุงค่ะของป้า
บางจุดมันมามันจุดนี่มัน
ก็นี่แหละค่ะ